กับข้าวมื้อนี้ก็ยังวนอยู่กับเมนูต้มแกงอยู่นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็มากับเมนูแกงไก่เหนียวค่ะพี่น้อง เคยกินบ่ค่ะไก่เหนียวนะคะ เนื้อไก่ชนิดนี้มันสิเหนียวขนาดเลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดแข้วดีนี่คือแซ่บเลยค่ะ ผู้ใดแข้วบ่ดีก็ข้ามไปก่อนนะคะ เมนูนี้ ไปใส่ไก่เนื้อไก่พันธุ์ดีกว่านะคะ แกงไก่มื้อนี้สิใส่หมากฟักพร้อมค่ะ หมากฟักอยู่แถวนี้เป็นหมากฟักยาวๆนะคะ คันมันบักฟักบ้านเฮาก็สิเป็นหน่วยกลมๆ มันสิมีกลิ่นหอมๆนะคะ แกงไก่ก็ขาดบ่ได้นะคะ ผักอีตู่นะคะ เพิ่มความหอมใส่แกงไก่นะคะ อันดับแรกเฮาก็มาตำเครื่องแกงกันเลยค่ะพี่น้อง ก็มีข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็หอมแดง กระเทียม พริกนะคะ ส่ำนี้นะคะ ตำเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งหม้อขึ้นเลยค่ะทุกคน แล้วก็ใส่ไก่เหนียวลงไปเลยค่ะ ไก่เหนียวนี่เฮาก็เอาไปล้างก่อนนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาลงหม้อเลยค่ะ พอจะลงหม้อแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เฮาตำไว้นะคะ ใส่ลงไปคั่วกับไก่เลยนะคะ ขั้นตอนนี้บอกไว้ก่อนนะคะว่าอย่าฟ้าวเติมน้ำลงไปนะคะ คั่วให้เครื่องแกงกับไก่มันเข้ากันก่อนนะคะ ให้กลิ่นไอ้พวกสมุนไพรมันคลุกเข้ากับเนื้อไก่ให้มันหอมๆใหม่ๆออกมาก่อนค่ะ พี่น้องคั่วจนน้ำไก่มันซึมออกมานะคะ จากเนื้อไก่นะคะ คืออันน้ำที่เฮาล้างไก่บัดนี้มันอยู่ในเนื้อไก่นะคะ ก็คั่วกันให้มันเข้ากับเครื่องแกงนะคะ อย่าฟ้าวเติมน้ำนะคะ ให้ไก่มันเริ่มออกเซ็ตตัวก่อนนะคะ ให้ไก่มันหดๆเข้าไปนะคะ แล้วก็เติมปลาแดกลงไปคั่วนำจักหน่อยนะคะ มันจะได้หอมขึ้นกว่าเก่าค่ะ พอแต่เฮาคั่วได้ที่แล้วนะคะ น้ำไก่ซึมออกมาดีแล้วจักหน่อยแล้วนะคะ ก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำล้างครกค่ะทุกคน แฮ่งสิเพิ่มความหอมให้แกงไก่เฮานะคะ น้ำล้างครกนี่ก็คือน้ำที่เฮาตำเครื่องสมุนไพรเมื่อกี้นั่นล่ะค่ะ ใส่น้ำล้างครกนี่ก็พอดีกะว่าท่วมไก่นะคะ พอพอดีแล้วก็เฮาก็ปิดฝาไว้ค่ะ บัดนี้ถ้าไก่สุกนะคะ ระหว่างรอไก่สุกนะคะ เฮาก็มาจัดการเอาบักฟักนะคะ เขาเอิ้นฟักอีหยัง ฟักยาวบ่ เอามาปอกเปลือกนะคะพี่น้อง ปอกเปลือกแล้วก็หั่นนะคะ แล้วก็สิเอาไส้มันออกนะคะทุกคน ไส้ เขาเอิ้นนะเม็ดฟักนะคะ เม็ดมันนะคะ เอาออกถิ่มนะคะ มื้อนี้ทดสอบนะคะ ว่าเอาช้อนตักออกมันง่ายกว่าเอามีดปาดออกบ่ทุกคน มันก็ง่ายไปอีกแบบดีนะคะ ปกติเคยแต่เอามีดปาดออกนะคะ เอาช้อนตักออกก็ง่ายดีคือกันค่ะ ใช้ช้อนนะคะ ตักเม็ดฟักออกแล้วนะคะ เฮาก็มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ ชิ้นตามใจมักเลยค่ะ มักตอนใหญ่ก็หั่นใหญ่ มักตอนน้อยก็หั่นน้อยนะคะ มักพอดีก็หั่นพอดีนะคะ ก็หั่นไปจนเบิดเลยนะคะ ก็ตักออกตักเข้า <laughs> บ่แม่นนะคะ ตักเม็ดนะคะ บ่แม่นตักเข้านะคะทุกคน ตักเม็ดบักฟักออกแล้วนะคะ เฮาก็มาหั่นต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันมีหลายท่อนนะคะ หน่วยนี้ซื้อมา 17 บาทนะคะ บักฟักนะคะ หั่นบักฟักเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็ไปพักบักฟักไว้นะคะ ก็ตัดมาที่ตัดต้นใบผักเฮานะคะ ก็สิใส่ผักอันหอมบั่ว หอมแบ่งนะคะ หอมบั่วนั่นก็คือต้นหอมนะคะ หอมแบ่งกับบ้านข้อยเอิ้นหอมแบ่งนะคะ แต่ว่ากรุงเทพฯเอิ้นผักชีนะคะ ผักชี ไม่ใช่ผักชีลาวนะคะ ผักชี ต้นหอมจั่งซี้นะคะ พอตัดผักอีหยังเสร็จเรียบร้อย <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮาก็เอาไปพักไว้นะคะ มาเบิ่งแกงไก่เฮาค่ะ บัดนี้พี่น้องคะ แกงไก่ของเฮาก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่นะคะ เฮาเติมน้ำไปรอบเดียวนะคะ คือน้ำล้างครกนะคะ ว่ามันพอดีกับไก่อยู่นะคะ ก็เติมส่ำนั้นนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ อบลงไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงไก่เฮาค่ะ ระหว่างรอไก่สุกนะคะ เฮาก็มาเด็ดผักอีตู่ค่ะพี่น้องค่ะ พอแต่เด็ดผักอีตู่เสร็จแล้วนะคะ เฮาก็มาเปิดหม้อแกงไก่กันอีกรอบเลยค่ะ เบิ่งกันนะ มันสุกดีแล้วบ่ นี่เบิ่งแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็ปรุงรสเลยค่ะทุกคน แรกนะคะ ในการปรุงรสก็คือเกลือค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ตามด้วยรสดีจ้า รสดีแล้วก็นี่เลยค่ะ ผงนัว ผงนัวนะคะ หรือว่าผงชูรสนะคะ เฮ็ดกับข้าวนี่ขาดบ่ได้เลยค่ะ ชูรสนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาค่ะพี่น้อง ปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เฮาก็เปิดไฟแฮงๆ อีกรอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมากฟักที่เฮาหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ หน่วยหนึ่งพอดีเลยค่ะ ไก่นี่ซื้อมาโต เอ้ย บ่แม่นโตหนึ่งนะคะ ซื้อมาครึ่งโตนะคะ 65 บาท หมากฟัก 17 บาทนะคะ พอเฮาใส่หมากฟักแล้วก็กดๆ ลงไปให้มันท่วมน้ำจักหน่อยนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ถ้าหมากฟักสุกค่ะ นี่นะคะ พอปิดไว้สักพักแล้วเฮาก็มาเปิดเบิ่งอีกรอบนะคะ หมากฟักก็ใกล้สิสุกดีแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้อง ควันอ้อมโลกเลยค่ะ นี่ควันอันตั้งกล้องขึ้นนะคะ อันอยู่หน้าหม้อพอดีนะคะทุกคน มันก็เลยสิควันหลายจักหน่อยนะคะ ภาพมันก็อาจบ่ชัดเจนนะคะ อย่าว่ากันนะคะพี่น้อง พยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้มันดูดีแล้วนะคะ แต่มันออกมาก็ยังควันอ้อมอยู่นะคะ ย้อนว่าควันหลายนะคะ ก็เลยทำการเบาไฟลงนะคะ แล้วก็ให้พี่น้องมาเห็นภาพแกงไก่ใส่หมากฟักชัดๆ นะคะ ว่าออกมามันก็สิหน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน พอแต่หมากฟักสุกแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ใส่ผักอีตู่ ต้นหอม ผักชีนะคะ ลงไปในขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ผักกะมักผักหลายๆก็ใส่หลายๆนะคะ ผักอีตู่นี่ใส่นี่แฮ่งเพิ่มความหอมค่ะ ใส่ผักแล้วนะคะ ก็ทำการคนนะคะ ให้ผักมันยุบๆ เข้ากันกับไก่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว แกงไก่เหนียวใส่ฟักค่ะ ไอ้ไก่เหนียวนี่มันสิเป็นคล้ายๆ ไก่บ้านนะคะทุกคน แต่ว่ามันสิมีความเหนียวกว่าไก่บ้านนะคะ ไก่บ้านสิเนื้อสิบ่เหนียวปานใดนะคะ แซ่บดีนะคะ ไก่เหนียวนี่มันก็คือไก่แม่ไข่ที่เขาเจ้าปลดตัวไก่ออกนะ ตัวใดบ่ไข่เขาก็เอามาฆ่าถิ่มขายจั่งซี้นะคะ ประมาณนี้ เพราะว่าเคยเลี้ยงไก่ไข่มาก่อนค่ะ เนื้อไก่มันก็คือไก่เหนียวเลยค่ะ ตอนที่มันตายนะ เฮาเอามากินจั่งซี้นะคะ แกงไก่ของเฮาก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บคือหยังนี่ค่ะ ซดร้อนๆ นะคะ กับข้าวเหนียวนะคะ จ้ำเข้าไปเลยค่ะ มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกันจ้า เดี๋ยวสักมื้อสิมาเฮ็ดตำแจ่วมะกอกสู่กินนะคะ ไปหามะกอกก่อนนะคะ